ในห้องเรียนที่สว่างสดใส ต้นหัวเราะลั่นด้วยความขบขัน ชุดนักเรียนที่เรียบร้อยสะอาดของเขา ตัดกับรองเท้าเก่าขาดของฟ้าอย่างเด่นชัด ความเงียบปกคลุม เมื่อฟ้าย่อกายลงบนที่นั่ง เสียงหัวเราะยังคงก้องสะท้อนความเจ็บปวดในใจของเธอ ความหยิ่งพยองของต้นแผ่กระจายไปทั่วห้อง คำพูดที่ไร้เยื่อใยของเขาทิ่มแทงลึกยิ่งกว่าที่เขาคิดไว้เสียอีก แสงแดดสาดผ่านหน้าต่าง ส่องแรงลงบนช่องว่างที่แบ่งแยกระหว่างความมั่งมี และความยากจนอย่างชัดเจน ในห้องเรียนที่เงียบสงบ ครูแนนนั่งลงข้างๆต้น น้ำเสียงอ่อนโยนของเธอค่อยๆทำลายความเงียบที่ปกคลุมอยู่
ฟ้าช่วยพ่อแม่ทำงานทุกเย็นหลังเลิกเรียน เธอไม่เคยปริปากบ่นเลยสักครั้ง
ต้นจ้องมองไปข้างหน้าอย่างราวกับไม่รู้สึกอะไร แต่คิ้วของเขาขมวดเล็กน้อย เมื่อถ้อยคำของครูแนนเริ่มซึมลึกลงในใจ
แม้ต้องเผชิญกับความลำบากมากมาย แต่ฟ้าก็ยังทำผลการเรียนได้ดี เป็นอันดับต้นๆของชั้นเสมอ
แววรู้สึกผิดและความเข้าใจที่เริ่มก่อตัวปรากฏขึ้นในสายตาของต้น เมื่อเขาเริ่มซึมซับเรื่องราวชีวิตของฟ้า ในความเงียบสงบของห้องเรียน ต้นวางรองเท้าคู่ใหม่ลงบนโต๊ะของฟ้าอย่างแผ่วเบา ดวงตาของเขาก้มต่ำ แฝงไปด้วยความรู้สึกผิดที่เอ่อล้นในใจ เมื่อฟ้าเดินมาถึง ดวงตาเบิกกว้าง เมื่อเห็นของขวัญที่ไม่คาดคิดวางอยู่ตรงหน้า น้ำตาแห่งความซาบซึ้งเอ่อคลอในดวงตาของฟ้า ขณะเธอมองรองเท้าคู่นั้นด้วยหัวใจที่พองโตไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ฟ้าสบตาต้น พร้อมรอยยิ้มอบอุ่นจากใจ เป็นรอยยิ้มที่สื่อถึงคำให้อภัยและความเข้าใจ โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด